สบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเวลาจักหน่อยก็เลยสิมาเลาะป่า หาเบิ่งเห็ดจักหน่อย มีข่าวว่าเห็ดออก ทางอื่นก็ออกหลายแท้ ทางนี้สิออกบ่ ก็เลยมาส่องเบิ่งจักหน่อย เลาะป่านี่แหละครับ ป่าชุมชนหม่องเก่านั่นล่ะ หม่องที่เคยมาแหละครับ ป่าหม่องเคยเลาะ เคยเที่ยว จักเป็นจั่งใด ได้เห็ดหยังแหน่บุ <laughs> เบิ่งก่อน โอ้ย หกคัก ฮอยคนมาอยู่เด้ ทันเพิ่นบ่น้อ มื้อนี้ก็ได้ ติดห้วยครับ หม่องนี้เป็นห้วย จอกหลายๆ พุ่น จอกแหน่ โอ้ บ่คือดอกว่ะ ฮอยคนเคลียร์ ฮอยคนมาเลาะเบิ่งแล้ว แปนเตือนๆ แล้ว บ่ทันเพิ่นหรอกมั้ง ฮอยคนย่างก็เห็นบ่ ฮอยคนย่างเลาะ เลาะก่อนแล้ว เอามาสวยเพิ่น ก็บ่แม่นมาสวยดอก คนเลาะทุกมื้อเนาะ ก็มาทั้งเช้าทั้งแลง โอ้ เดี๋ยวเขาสิแม่นฮอยหนูหวาย เออ ฮอยหนูหวาย ฮอยหนูหวาย ฮอยกระรอก โอ้ มันแทะงาไม้งาอะไร โอ้ อันนี้เป็นฮอยกระรอกกับฮอยหนูนี่ สองอย่างกันเอาไป บ่พ้อฮอดเห็ด ตอก็บ่มี โอ้ โอ้ ป่าฝั่งห้วยบ่มี เลาะเบิ่งแล้วบ่มี เอามาป่าข้างนานี่ผมก่อน เอาป่าข้างไฮ่นา นี่ครับ ข้างไฮ่นาเพิ่นนี่ ทางนี้เป็นป่า แต่ก่อนก็เห็ดออกคักอยู่ เห็ดปวก เห็ดปวกจิก เห็ดปวกไก่น้อย โอ้ ฮอยคนย่างเข้าอยู่ มีคนย่างเข้าไปเบิ่งก่อนอยู่ ย่างก้นเพิ่นลองเบิ่ง หามันหลงเหลือ หามันมีจักดอกสองดอก บ่มีก็แล้วไป มาเลาะเบิ่งก็พอมีเวลา มาเลาะเบิ่งซื่อๆ บ่แม่นว่าหวังสิได้ไปกระดอกกระเดี้ยดอก ว้า มันบ่มีเชื้อราขาวๆ มันก็เชื้อราแบบนี้ นี่อีกดอก อยู่ขึ้นแม่นอยู่ บ่มีซ้ำ หมดท่าแล้วล่ะ บ่ทันเขาเจ้าดอก มิดจัด มีแต่ฮอยขี้นก <laughs> เห็นไหม ฮอยขี้นก ซีรี มันก็เป็นตาเกิดอยู่เด้อพี่น้อง เป็นตาเกิดอยู่เด้ เห็ดก็ได้ ใบไม้ก็ทับถมหลายหลาย นี่หกจัง เดี๋ยวก่อน มีฮอยคนย่างเข้ามาอยู่ครับ มันมีมาหากินคือเจ้าของนี่แหละ นี่เป็นช่องคนย่างอยู่ เห็ดบ่ทันได้ออกอยู่จังใด ป่านี่ หม่องอื่นคือออกโคบโคบแล้วซั่นเด้ หม่องนี้บ่ทันได้ออกอยู่จังใด โอ้ บ่ได้การ บ่ได้การมื้อนี้ นี่มันออกแต่โดนแล้วบุ ผมบ่ได้มาเลาะโดนแล้ว เป็น 2-3 เดือนแล้วมั้ง ป่านี่บ่ได้เข้ามาเทื่อนี่ หม่องเป็นตาเกิดก็บ่เกิด หม่องเคยออกก็บ่มี รอเป็นชั่วโมงครับ บ่พ้อเห็ดจักดอก บ่ได้ว่าผู้ใดเนาะ หาอยู่หากิน ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อน ผู้ใดเห็นก่อนก็ได้ก่อน เพิ่นก็เข้ามาก่อน เพิ่นก็อาจสิได้ไปอยู่ดอก เห็นแต่หอย บ่หมานหรอกครับมื้อนี้ มื้อลุนคือสิขึ้นเทิงภูแล้วก็สิได้กิน คันสิกินอีหลีก็ได้ รออันป่าชุมชน ป่านำหัวไฮ่ปลายนาคนนี่ก็คือสิบ่ทันเจ้าของเพิ่นดอก ว่าละ ของผู้ใดผู้ใดก็หวง ของอยู่ในที่เพิ่น เพิ่นก็หวงคือกัน มันเข้าไปเก็บบางทีก็เอาหลาย เพิ่นก็เว้ากันแน่กันแหน่เฮาเด้ ผู้ลางคนก็ได้ ว่าเฮาไปเก็บก็ได้กิน ได้กินย้อนอยู่ในที่เพิ่น ของเจ้าของบ่มีกิน เพิ่นว่ามีอยู่ดอก ของผมก็ได้ ป่าอยู่นาผมก็มี ก็มีเห็ดเกิดขึ้นคือกัน ก็ได้กินแน่แล้วล่ะ เกิดอ้อมเฮือนอยู่ก็มีเห็ดปวกตาบ <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับ